ทุกคนคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่อาราชิยามะครับ
ตอนนี้เอกับทากานะคะ แบบว่ามาธุระแถวแถวอาราชิยามะก็เลยจะพามาเดินชมบ้านเมืองญี่ปุ่นที่อาราชิยามะนะคะตอนนี้ก็6:30
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวมาดูว่า6:30มันจะมีร้านอะไรเปิดไหม
เออใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟโรแมนติกค่ะ
ใช่ Romantic Train
หน้าร้อนเปิดไหมรถไฟ
พูดทุกวัน แต่ว่ากลางคืนใช่ไหม
อ๋อ
กลางคืนว่าประมาณหนังใบไม้แดง
อ๋อใบไม้แดงแค่กลางคืนซากุระนะ
เออ อืม ซากุระใช่
ช่วงนี้ร้อนมาก ร้อนกว่าในคลิปคราวที่แล้วอีกนะ นี่คือ6:30นะคะ
เมื่อคืนถ้ากพูดเออะไรเว้ยจ้ะ
ก็คือ ใช่ คือเราไม่ได้เปิดแอร์เลยนานแล้วอ่ะ
อ่า
เราเพิ่งเปิดได้แค่2วันเนี้ย
เออ
มันร้อนจนรู้สึกว่าแอร์ต้องเปิดแล้วล่ะ
อืม
เนาะ
เออตอนนี้อยู่คนอยู่ที่เกียวโตร้อน
ร้อน เพราะว่าเราอยู่ญี่ปุ่นไงทุกคนมันมีหน้าร้อนกับหน้าหนาว
ครับ
ฉะนั้นพอมันถึงหน้าร้อนเราก็เลยพูดว่าร้อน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  เพราะว่ามันมีหน้าหนาวไง
อืมอืม
ถ้าเปรียบเทียบกับหน้าหนาวก็คือตอนนี้ร้อน
ร้อน คือญี่ปุ่นนะมีสี่ฤดูสี่
ใช่ สี่ฤดู
ใช่ครับ
อืม
และหน้าร้อนนี้
อืม
หน้าฝนนะจริงๆนะ
อืม
แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิร่วง ผลิ
อืม
หน้าหนาว
อืมอืมอืม
อืม
ใช่โอ้
โอ้แผนที่จังแผน่ที่จัง
แผนที ให้ดูแผนที่ นี่เดินมาถึงก็จะเจอแผนที่ตอนนี้เราอยู่ ตรงนี้สถานีซากะอาราชิยามะ คือทุกคนดูอาราชิยามะมันใหญ่ขนาดนี้อะ
คือนี่ก่อนสะพานนี่สะพานโตเกียว
โทเกสึเคียว
เออ
ข้างๆสะพานโทเกสึเคียวก็จะมีขึ้นไปดูลิงได้นะคะแล้วก็มีวัด
เออ
เยอะมาก แล้วก็เดินลงมาข้ามสะพานลงมาตรงนี้ก็จะเป็นของฝาก แล้วก็
ใช่ใช่
รถไฟโรแมนติก แล้วก็ข้างล่างลงไปก็จะเป็นวัดเยอะมันเยอะมากอะค่ะ
วัดอยู่นะ แล้ว
อืม
ฤดูตอนนี้มาไม่เป็นไร มีต้นซากุระใช่ไหมตอนนี้ไม่มีนะแต่ว่าอ่ะอันนี้ต้นซากุระดูได้
อืม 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 อ๋อดูแค่เขียว
เอออันนี้ต้นซากุระโอเคนะ
ๆ
Romantic Train นะไม่ค่อยมีโอกาสนะ
เคยนั่ง
คุยนั่งคุยนั่งแต่ไม่ค่อยมีโอกาส
แต่ก็นั่งครั้งหนึ่งก็โอเคแล้ว
โอเคใช่ใช่เออ แต่คนชอบนะมาหลายครั้ง แบบสองครั้งสามครั้งก็จะมา
อืม นั่งหลายฤดู
ที่อาราชิยามะนะที่เที่ยวแต่ว่าคนธรรมดาอาศัยด้วยครับ
นี่ไง ที่ญี่ปุ่นชอบเอาหินมาเรียงแบบเนี้ย แล้วเขาขายนี่ด้วยร้อยบางครั้งขายบ้านเอไปดูปิดหรือยัง
ใช่มาซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
แถวอาราชิยามะมีรถขายร้อยด้วยค่ะ ยังเปิดอยู่ เอเดินมาในซอยอะไรไม่รู้อะนะทุกคนมันเป็นซอยหมู่บ้านคนเดินมามั่วๆค่ะ แล้วมันจะทะลุไปตรงป่าไผ่ได้อะ มันจะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แถวนี้มีร้านขายของอยู่2ร้าน แล้วก็จริงๆตรงนี้มันก็เป็นบ้านคนที่คนอยู่อาศัยจริงๆนะคะ แบบคนญี่ปุ่นแท้ๆอยู่ มันก็บางบ้านเขาก็จะมีแบบตู้กดน้ำด้วย อันนี้ราคาถูกนะ100 เยน น่าจะเป็นร้านค้าแต่ว่าปิดไปแล้วนะคะ บางที่ก็จะมีตู้นี้ ตู้ไอติม ชอบสตรอเบอรี่อร่อย แล้วเราจะเดินทะลุไปถึงอาราชิยามะเลย เดินอ้อมไป 6:30ตอนนี้ เดินทะลุมาเรื่อยๆ มันออกมาตรงป่าไผ่เลย จริงๆ ซอยญี่ปุ่นอ่ะ มันไม่ค่อยเป็นซอยตันนะคะ ภาษาไทยเรียกซอยตันก็คือมันสามารถเดินทะลุ ออกผ่านกันได้หมดเลย แต่ส่วนใหญ่ร้านค้ามันจะปิดประมาณ6 โมงเย็น5 โมงหรือว่า6 โมงนะคะ ตอนนี้อาราชิยามะก็แบบปิดแบบนี้แล้ว คิดว่าไม่มีร้านไหนเปิดนะ
เข้าไป Bamboo Forest ไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ไกลเกินไป
อ๋อเวลานี้คนน้อยนะสบายนะ จริงด้วยเอจังเวลาลูกค้ามาเวลานี้
แต่ก็
มาพามาแนะนำดีกว่า ดูง่าย
<laughs>
ใช่ตอนเช้าไม่ใช่
มืด
เอออาจริงด้วยมืด <laughs> จะเป็นมืดก็เลยจะได้
<laughs>
ดีนะ ร้านยูโดฟูโม่โตฟู หลงหลงคืออาหารเกียวโต แล้วก็ประมาณ ดังโกก็ ประมาณขนมเกียวโตเนาะ แต่ชื่อว่านาหลง อะไรอร่อยนะ เป็นคากิโกริน้ำแข็งใส รสชาติมีหลายรส เช่นประมาณนี้นะโกริ
อืม
คุเรว่าน้ำแข็งอันนี้คือไทยน้ำแข็งใส มาก่อนเพ่ชาเขียวสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม
แต่บางกันนามีดังโกผลไม้จริงด้วย
อืม
ร้านนี้สุดยอดมีอาหารด้วย
น้ำแข็งใสประมาณ200กว่าบาทนะคะ
คากิโกริ
คากิโคริ คันจิอันนี้ หน้าร้อน
เห็นนะ
หน้าร้อนขายดี
เอ๊ะจันชอบอันไหนซอฟต์ครีมคากิโกริ
อืม ได้หมด
ได้หมดถ้าหวานได้หมด
อืม อืม
โอเค
บ้านเก่าเลยเหรอเท่ากับอันเนี้ย
อันนี้บ้านธรรมดานะ
มีคนอยู่ไหมประตูเปิดจ้ะ
ไม่อาศัยแล้ว
แต่ประตูเปิด โรงแรมเปล่า
ดีเอจังคนน้อยกว่าตอนเย็นเอจังยังไม่หมดใช่ไหมดีครับ
ก็เนี่ยตอนเย็น
ใช่ที่ตอนเย็นยังไม่หมดคนน้อยใช่ไหม
อืม
ดูเวลานี้ดีครับ เอจังร้านชื่อวากิว
ร้านชื่อวากิว ร้านชื่อวากิวนะไม่ใช่เนื้อวากิว
ร้านชื่อเนื้อญี่ปุ่นเลย
ก็ราคาประมาณนี้ 4,000 3,000 ไฟยังเปิดจ้ะ
แต่มาครั้งเดียว มาครั้งเดียวกินดีกว่า
อืม
เด็ก เด็กก็ยังเข้าเลย
900 เพเพได้
มาครั้งเดียวใช่หรอจริงด้วย
<laughs>
อีป่ะเปเปนะ
เพเพไหม
เปเป
กินไหม กินไหม
ปุ่นนี่ <laughs> วันหลังวันหลังวันหลังมากับเพื่อน
เพื่อนใคร
เพื่อนของไทยเพื่อนเรา มีไหม
อันนี้ขายกาแฟ
ไม่ได้กินทุกวัน
<laughs>
暑
โอเค ตอนนี้6:30ก็คือใคร ถ้าใครมา6:30ก็คือไม่ค่อยมีอะไรกินแล้วนะคะ
อืม
ฉะนั้นถ้าอุ๊ยร้านนี้เปิดจ้ะ
เปิด
ไอติม
เออ ไอติมโอ้ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ เอออันนี้ยังเปิดนะ
พาไปดูไอติม
นี่นะกินไหมน่าจะร้านไม่มีแล้วนะ
ถ้ากบอกว่ากินไหม
เออ
600ช็อกโกแลตมัทฉะ
ไอศครีมไงครับ
อืม
どれがいいじゃあ
เอาอันนี้ดีกว่า ช็อกโกแลตมัทฉะ
ช็อกโกแลตมัทฉะโอเค
โอเค
はい
เขาจะปิดแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ร้านนี้ก็มีที่นั่งชั้นสองด้วยนะคะ เขาขายพวกขนมญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเมนูเป็น
โอเคจะได้เร็วได้เร็ว
น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสร้านนี้1,000
เมื่อกี้คนญี่ปุ่นคนที่ทำไม่สุภาพไปจ้ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตั้งแต่สั่งเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเขาก็น่าจะเหนื่อยแล้วแต่ตั้งแต่ถ้าสั่งภาษาญี่ปุ่นนะ
เออ เออ
ถึงจะทาการับคำนึงก็ไม่พูด
อืม
ไม่ได้แค่ไม่บอกขอบคุณเองจ้ะคำนึงก็ไม่พูด
อืม อืม
ก็คือถ้ากาบอกว่าชาเขียว แล้วก็ ช็อกโกแลตผสมกับใช่ไหม
อืม
แล้วก็ใจกับใช่ไหมแล้วก็กุ้งสดก็ไม่วางมือถ้ากามือให้มือแต่เขาวางใช่ไหม
อืม
แล้วก็ ประมาณนี้
อืม อืม
เขาจะรีบปิดเองจะระวังนะ
อืม อืม แล้วจะกินไหมอ่ะโมโห
กินได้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 
ละลายแล้วค่ะ
กินได้กินได้กินได้อยู่
อืม อืม ละลายแล้ว
อร่อยไหม
อืม ละลายแล้ว รู้เลยค่ะจะโมโห อืม
แต่จริงๆนะถ้ากับเป็นคนญี่ปุ่นนะบางคนนะคนไทยมาเที่ยวเกียวโตโคโตนะเพราะว่าบางคนไม่สุภาพมีไหมจ้ะ
อืม
เช่นเขารับเงินจากเราใช่ไหมแล้วก็เขาเราจ่ายใช่ไหม
อืม อืม
ก็คือต้องเป็นสุภาพแต่ว่าชื่อว่านี้ไม่ใช่
อืม อืม
โคโตนะ
ก็คือแบบว่า
ไอ
วัฒนธรรมญี่ปุ่นก็คือแบบได้รับความสุภาพพอได้รับอะไรที่ไม่สุภาพมันก็จะโมโหนิดนึงอะนะตกลงอร่อยไหม
อืมอร่อยอร่อยอร่อยที่ไหนก็เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้บอกไง
อืม
คือเมื่อกี้ในคลิปคือเราทำ YouTube ใช่ไหม
อืม
ในคลิปต้องมีอะไรบ้างของกิน
อืม
ก็เลยซื้อแต่จริงๆถ้ากับ private ซื้อไหมที่มาที่นี่
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้ออยู่แล้วแต่ว่าบอกประมาณนี้ไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าตากเสียใจว่าคนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่นให้สนุกสนุกใช่ไหม
อืม
แล้วก็อยู่พนักงานประมาณเมื่อกี้
อืม
อืม แต่ว่าไม่อยู่ไม่ได้มีบ้าง
แล้วเมื่อกี้แบบไอ้จังยืนที่ยืนตรงประตูเมื่อกี้ค่ะเขาก็เหมือนจะปิดประตูโดนเราอะแบบ
อืม
เราก็ยืนอยู่แบบไม่พูดอะค่ะ เออแต่ก็แบบ เดี๋ยวนี้ก็เป็นค่ะบางทีเราเป็นพนักงานแล้วเหนื่อยมาทั้งวันแล้วมั้ง ไม่แล้วเราเห็นผู้หญิงเมื่อกี้สองคนซื้อเราก็เลยคิดว่ามันซื้อได้ไงเราก็เลยซื้อ ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆบอกได้นะถ้าเขาไม่ยุ่งยากของแต่ว่าทำไมไม่สปาบอกได้
<laughs>
<laughs> ถ้าใจได้นะ
เออเออ
แต่ว่าเราก็เป็น YouTube ทำมานานแล้วใช่ไหม
อืม
ก็ต้องทำประมาณนี้
ไม่แต่เอบอกก่อนนะว่าตอนนี้แบบ ญี่ปุ่นโดยเฉพาะที่เที่ยวมันไม่ได้แบบ พนักงานไม่ได้น่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนนะคะทุกคนอันนี้ก็คือถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่ามาเที่ยวที่เที่ยวอะเนาะก็ต้องยอมรับด้วยแหละที่ไทยอาจจะเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันทุกที่อะแหละ
ถ้าเขาก็ที่แต่ชอบนะคนไทยก็ชอบ แต่บางครั้งแค่วางแบบประมาณนี้ก็มี
อืม อืม
น่าจะจริงก็มี
อืม
ไม่เป็นไร
อืมอืม
ภาษาจีนมีอะไรบ้างนะที่ญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลี บางครั้งในห้างมีภาษาไทยด้วย
ถ้าเป็นสีแดงอะค่ะก็คือเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นวันสีธรรมดาก็คือสีน้ำเงินแล้วเวลาดูใช่ไหม อ่ะรถไฟมาแล้วคนละ250ที่นี่เรียกว่ากิโมโนฟอเรสต์ กลางคืนเขามีไฟด้วยถ้ามาตอนกลางคืนมันก็จะมีไฟด้วย สวยนะเขาทำมาจากผ้ากิโมโน กี่พันต้นเนี่ยแหละ นี่บรรยากาศกลางคืนนะคะ ข้างหน้าชาวต่างชาติเต็มเลย ไป เดินกลับ
ตกลงดูครับ
ขับเร็วมาก โอ้โห
สิงหาและกุมภาน้อยสุดคนมาเที่ยว เพราะว่ากุมภามีแค่หิมะหน้าหนาวใช่ไหม
อืม
แล้วก็หน้าร้อนสิงหาร้อนมาก ถ้าใบไม้แดงหรือว่าซากุระก็จะคนดูอยู่แบบตอนนี้6 โมง1 ทุ่มก็ยังอยู่ครับ โอ้ยสุดยอดเขาบอกว่านั่งที่นี่พักได้ นี่ครับ นั่งที่นี่พักใจดีมาก เกาอีก นั่งแป๊บเดียวได้ ถ้ากันนะเขาที่เร็วขับไทย ที่ถนนในประเทศไทยไม่มี parking ประมาณนี้นะ แต่ที่ญี่ปุ่น parking อยู่ โอเคพอดีถ้ากาอยู่คนญี่ปุ่นไม่สุภาพเมื่อกี้ก็เลยคราวนี้ถ้ากาอยากถามว่าทุกคนนะมาเที่ยวญี่ปุ่นที่ไหนก็ได้มาเที่ยวญี่ปุ่น มีอะไรอยู่คนญี่ปุ่นไม่สุภาพบ้างครับในเขียนคอมเมนต์ให้หน่อย เอจันจริงๆถ้ากาไม่ค่อยชอบที่เที่ยวคนอยู่ โดยเฉพาะเวลาตัวเองไปเที่ยวต่างชาตินะ จะอยากจะดูซอยประมาณนี้ธรรมดา แต่ที่ไทยก็เหมือนกัน แบบประมาณคนอาศัยที่ไหนแบบทำอะไรบ้าง คนทำงานจะทำอะไรกินประมาณไหนไม่ใช่ที่เที่ยวนะจ๊ะ ซอยนี้อาจารย์เมื่อกี้ด้วยเด็กด้วยคนญี่ปุ่นคนอันเดียวใช่ไหม ประมาณนี้น่าสนใจ เอจันไปจริงไม่ได้ดูถนนประมาณนี้ใช่ไหม แบบแค่ไปที่เดียวใช่ไหมภาษา4-5 วันเนาะแต่ถ้าเอจันอาศัยจริงหนึ่งเดือน2 เดือนหลายเดือน ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยถนนธรรมดาของอาศัย คนมาเที่ยวถ่ายรูป แค่ไปซูเปอร์มาร์เก็ต บ้านเราก็ จะสำหรับคนมาเที่ยวพิเศษ เวลาเที่ยวนั่งแท็กซี่รถไฟรถเมล์ รถพ่วงมีอะไรก็มี ถ้าการแนะนำว่าเดินครับ มาเดินดีที่สุด ถ้าเจออะไรใหม่ๆเยอะสุด ทุกคนเห็นอันนั้นไหมครับที่รถไฟผ่านนะ ตอนนั้นถ้ากาเคยเห็นที่เตียวเตียวดงเมืองรถไฟไทยเมืองประมาณเมืองกับแบบนี้เมืองกับ มีป้ายเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า危ない危険แบบอันตรายระวัง วันนั้นถ้ากาดูจาก รถเมล์ตกใจมีภาษาญี่ปุ่นบ้างด้วย ทุกคนนะตอนนี้ญี่ปุ่นก็เข้าไปหน้าร้อนแล้ว เวลามาเที่ยวญี่ปุ่นนะ ระวังอย่าลืมกินดื่มน้ำดื่มน้ำเยอะๆจะเป็นลมได้จ้ะเนาะ แล้วก็ถ้าไม่สบายนะเรียกรถไปบางก็ได้ เตียวๆข้างๆมีคนญี่ปุ่นเรียกให้แต่ถ้าไม่สบายจริงๆ รถไฟหยุดเร็วใช่ไหมตอนนี้บริการ เนาะ
เดียว
มือนี้นะถ้าใครจันชอบไปดูฟุตบอลใช่ไหมก็นับไป รถไฟไม่ใช่โดขับรถไปเอง แต่มือนี้ชอบนั่งรถไฟจากที่นี่ไปคาเมโอกะซังกาสตาเดียม 10นาทีないかな。ก็เลยบางการใช้สถานีนี้ แล้วก็วันนั้นก็แนะนำเมืองกลาง ที่นี่สถานีซากาอาราชิยามะมีบาร์เกอร์อร่อยจ้ะพิซซ่าบาร์เกอร์ วันนี้ไม่ได้กินแต่ว่าวันหลังกินด้วย อาพิซซ่าบาร์เกอร์มีสองร้านที่เกียวโต โอเคนะวันนี้ดูประมาณนี้ โอเคไปซื้อน้ำ ตอนนี้ญี่ปุ่นยังคนใช้เงินสดอยู่กว่าครับ น่าจะใช้เงินสดอยู่กว่า ประเทศไทย ตอนนี้ก็ถ้ามี200เยนนะ200ใช้ได้ซื้อได้ โอ้ยจักรยานถูกนะ1วัน100เยนจอดได้ ไอ้จ้ะเพ่ใจได้ฮันนี่จ้ะ นี่ถ้าถูกประมาณนี้ ก็จะไม่ใช่เงินสดก็ใช้ได้ น้ำชาไม่มีน้ำตาลโอเค อันนี้นะ GMT Pay นะถ้าใช้
ต้องสแกนก่อน
สแกนก่อนเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ GMT Pay ก็ได้ ไอ้こか。おない。あ、これか。これ、あ、いいけど。ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอืมはい、どうぞ。何本150円か。よし。うん。โอ้ดีมาก มีปัญหาที่สุดถ้าเวลาไปเวลาขับไทย ว่าน้ำชาชนิดน้อยครับ น้อยจัง น้ำชาญี่ปุ่นมีแค่ชนิดเดียว อืม อันนี้ ใจที่จอดรถ โอ้220อืมほらね
200ค่ะ
うん220いけました。
จอดรถ220น้ำ150ใช้เงิน300
ไอติม600
อืม
ไม่ใช่ ข้าวอร่อยกว่านมปังนมปัง ขอบคุณครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ทุกคนต้องสนับสนุน Omiyage Japan นะ เพราะว่าแค่ ออกมาเดิน ซื้อน้ำทะเลาะกับพนักงานไอติม
ไม่ได้ตลกไม่ได้ตลก ไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์คอนเทนต์
ทากาน่าโมโห
ไม่จับมือกับเขาได้ฮะนี่จังคอนเทนต์คอนเทนต์ ขอบคุณครับ
คนส่ง Super Thanks ให้ทากาหน่อย ตอนนี้ใช้เงิน1,000 เยน
ทำที่บ้านไอติมทำเองดีกว่าอะไรไม่รู้
<laughs> วันนี้กินอะไรตอนเย็น
ทำอะไร เอ๊ะไอติมอาหารเย็นเหรอ
อืม
อ่ะ
ไข่ต้ม
ครับอะไรก็
เอามันลงแล้วนะที่จอดรถอะเร็วๆเลย
จริงด้วยไม่เอาหวังครับ
ไม่เอาเว้ย
ไม่เอาหวัง
มันลงแล้วรีบเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่เออะเดินมารอทากะที่สถานีมัตสึโอะแถวบ้านนะคะ
อยากกินอร่อยอร่อย เยโช อ่าそうやそうやそうや
คือตอนแรกอะทากะเขาไลน์มาก่อนแล้วว่าเขาอะเจอหมาตัวหนึ่งมันมีปลอกคอด้วยนะทุกคนคิดว่า
ครับ ครับ เออจริงด้วย
หมามีเจ้าของทากะเขาเห็นแล้วเขาก็ไลน์มาบอกว่าเออให้จังเดินมาลองมองดูสิจะเห็นหมาตัวหนึ่งแบบเป็นหมาแบบ
อ้าว ごめん
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเจ้าของแต่มันหลุดมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอก็เดินมานะ แล้วเอก็เห็นจริงด้วย แล้วแต่ทีนี้มันเหมือนมันหนีไปแบบเดินเดินเดินแล้วเอก็พยายามจ้ำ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 
ครับ ครับ
ตามหามันก็หายไปแล้วอ่ะ
ครับ
คือตอนนี้น้องไม่รู้หายไปไหนแล้วอะทุกคน มันเป็นหมาแบบ สีน้ำตาลตัวเล็กๆก็แต่เอไม่ได้เห็นใกล้ขนาดว่ามีปลอกคอหรือเปล่า แต่ทากะเขาบอกว่ามีปลอกคอไง มีเจ้าของอ่ะ
อืมมีครับมี ไม่รู้นะที่อาศัยเบอร์โทรศัพท์เกี่ยวหรือเปล่า
เออก็คิดนะว่าถ้าเมื่อกี้แบบเจอ ก็จะจับไว้แล้วก็เอาไปแบบว่าแถวๆนั้นมีป้อมตำรวจทุกคนก็คือจะอาจจะเอาไปฝากไว้ป้อมตำรวจหรือว่าเราควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
อืม อืมอืม อืม
อยากช่วยอ่ะ เราคิดถึงว่าถ้าแบบว่าเป็นนัตโตจังหลงไปแบบนั้นอ่ะ เราต้องตามหาไม่ได้นอนทั้งคืนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเออ่ะก็เลยที่หลังเออาจจะไปเดินเล่นนัตโตจังใช่ไหมเดี๋ยวก็จะแวะไปดูเผื่อเจอน้องหมานะ ส่วนตอนนี้ก็คือจะกลับบ้านและ ขับรถไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็คือกลับบ้านรับนัตโตจังเราก็ไปซื้ออาหารนะคะ วันนี้ของเราก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้ทากะเขาก็ทำงานทั้งวันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เอไปตีแบดกับน้องโยมานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็น้องปุ๋ย ก็เลยทั้งคู่แบบโอเค กินข้าวอาบน้ำนอน ใช่ใช่ใช่ ยังไงก็ฝากคลิป Omiyage Japan ด้วยนะคะเดี๋ยวว่างๆ
ครับ
พรุ่งนี้วันหยุดเราจะไปดูอาจิไซกัน
ครับ
แล้วก็ถ้าเราเดินเล่นดูดอกไม้แถวๆไหน เดี๋ยวเอกับทากะจะพาเดินชมบ้านเมืองญี่ปุ่นอีกนะคะ วันนี้ก็คือเดินเล่นที่อาราชิยามะตอนเย็นประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงฝากกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage Japan ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อะไรทากะโมโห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 ปะ
ไม่ใช่ถ้ากลับโมโหเกมไหม
เนี่ย พอเจออะไรที่มันไม่ได้มาตรฐานไงมันก็โมโหโมโหโมโห
ลัคกี้